ไป
เอาว่าโอ้ยหวานแตกว่า
เฮ้ย อยากจะหวานแตกหรอก
พ่อฝึกมาใช่ไหมเนี่ยฝึกมาใช่ไหม <laughs>
ฝึกฝึกดิไม่ฝึกก็ หวานไม่ได้แบบนี้
เอาว่า
มีโดดปลาเล็กโดดเว้ย
อ้าว ไม่มีเหงาอะบอกเลยวันเนี้ย
ปลาเล็กมันโดด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปลาเล็กเราไม่เอาเราเอาแต่ตัวใหญ่เราเอาแต่คัดไซส์ปล่อยไปครับน
โอ้ยมี
ี่
ปลาเน้นอยู่
มีปะล่ะ โอ้ยอย่างนี้ก็ปลดเหนื่อยเลยดิอย่างนี้เดินขึ้นเดินลงได้ปลาดูดิ
โอ้
โอ
มีแต้มอ้ยู่
สองตัวสามตัวนะครับทุกคน
3 4ข้างบน
เอาว่า
ไป
ไป
เก็บปลา
เดินลงเหนื่อยดิแค่นี้ ไซส์สวยๆนะครับนี่ ไซส์สวยๆนะครับปลาตะเพียนก็มาว่าพ่อวันนี้เอา3
นี่
เซนหวานดีกว่าวันนี้
เอา3 เซนนี่แหละ
เผื่อได้ปลาตะเพียนด้วยนะครับทุกคน เป็นไงพ่อสะพานแรก
แรกแหกหมานครับ